เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับโปร เอ็ม ไนน์ Proreview กันอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยครับผมวันนี้เราจะมา review figure เป็นแพ็คคู่นะรอบนี้นะครับ นี่ครับผม yozora จังกับ sena จังนั่นเองนะครับ มาเป็นงานจับฉลากนะครับเป็นรางวัล A กับรางวัล B นะครับงานอิจิบังคูจินะครับของแบรนด์เพสโตนะชอบตัวละครสองตัวนี้มัน มันดูกวนกันดีนะครับผมโดยเฉพาะ yozora จังนะครับแล้ว yozora จังนี่ก็ชอบตรงที่ character นะครับสเปคคุณไปแล้วนะ ส่วน sena จังนี่ชอบตรงที่แบบหุ่นโยหุ่นนะหุ่นจะดูอวบอึมกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงกันนะครับผม โอเคเปิดกล่อง ลืมลืมไปมันมีกล่องรองอีกชั้นหนึ่ง จะเอาแค่ตัวฐานเนี่ยมาอ่า yozora จังเวอร์ชันผมยาวนะแต่จริงผมชอบผมสั้นมากกว่าแต่ผมยาวก็ในในเวอร์ชันนี้ดูดีอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยผมอย่างแรกเลยครับมาดูก่อนเลยนะครับเป็นฐานนะครับนี่ลายสวยไหม ลายสเปร่านะครับนี่ด้านล่างฐานนะก็จะเป็นแบบตัวยึดให้นะครับ นี่โยโซระ yozora จังมาแล้วนะครับผม นี่เป็นแอคแอคที่อยู่ในอนิเมะนะแอคแบบว่าถ้าอยากเข้าชมรมนี้ก็จงเอาไปอ่านซะนี่ เป็นใบรับสมัครเข้าชมรมคนไร้เพื่อนนะ รองเท้านะ นี่ ดูใบกระดาษดูไหมมีใบสมัครเข้ารับชมรม กฎกติกาในการอยู่ชมรมนี้นะครับ ผมยาวเยอะมากบอกเลย แต่ผมชอบเวอร์ชันผมสั้นมากกว่านะแต่ตอนผมยาวแต่ว่าสำหรับแอคเนี้ยถือว่าสวยอยู่ ผมยาวมาก เดี๋ยวมือบังเกงในไว้ก่อนนะกระโปรงนางสั้นมากนะ กระโปรงโรงเรียนนี้สั้นมากๆคือไม่ตั้งใจเห็นก็เห็นอีกแล้วนะครับผมนะ สำหรับใครที่อยากดูใต้กระโปรงนะครับ ผมดูได้คนเดียวนะครับคนอื่นห้ามดูนะใครอยากดูก็ต้องไปซื้อมานะครับ กระโปรงมันสั้นเกิน เนี่ยถ้าไม่ระวังคือเห็นเลยนะ สั้นมาก นะครับผมอันนี้ดู ผมไงอลังนะผมยาวยาวเทอะทะมากนะครับผมเลยชอบผมสั้นมากกว่า นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปใส่ฐานหน่อย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ฐานที่เรียบร้อยแล้วนะ อึ๊บอ่า หมุนหนึ่งรอบนะครับสำหรับ yozora จังนะ นี่ ส่วนตัวแล้วชุดนักเรียนสวยดีนะถ้าเป็นชุดแบบว่ามันจะมีชุดสองแบบชุดแขนสั้นกับแขนยาวนะสำหรับชุดหน้าหนาวเนี่ยผมว่าสวยดีครับออกแบบสวยโทนสีสวยดีนะครับสำหรับ yozora จังนะ ใส่ถุงน่องยาวด้วยถ้า sena จังจะไม่ใส่ถุงน่องยาวนะอ่ะประมาณนี้ครับ yozora จัง มา ออกมา sena จัง นี่อันนี้คือ sena จังครับเอาด้านหลังมาที่ด้านในนี่จ้านี่ โอเคเดี๋ยวขอตัวแกะซีลแป๊บนึง นี่ ฐานจะต่างกับ sena นิดนึงนะซึ่งมันมีเดือยแบบรูกับแบบเดือยงอกออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค แกะซีล สดสดร้อนๆ ฟึบ แล้วก็ซีลที่อยู่ตามกระโปรงยิ่ง sena จังยิ่งแบบโหหุ่นแบบปุ๊บบับไปนะ มันจะแบบเห็นกางเกงใน ง่ายมากกว่า yozora อีกนะแต่ต้องระวังนิดนึงเอามือบังไว้นิดนึงมัน ซีลออกไปนึงนะครับ อ่ะโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วครับนี่ sena จัง น่ารักไปอีกแบบนึงนะ ครับนี่ กระโปรงสั้นจริงๆโรงเรียนนี้ ขนาดหน้าอกจะใหญ่กว่า yozora จังนะครับนี่คือจุดเด่นนะ หุ่นจะบึ๊บบับกว่านะเป็นผู้หญิงสไตล์ผู้หญิง ผมสีทองนะมีเครื่องประดับ ด้านหลังนี่ ที่ผมจะยาวไม่เท่า yozora นะเดี๋ยวเอามือบังไว้ก่อนนะเพราะโอ้โห มันสั้นมากจริงๆครับ มันเห็นชัดเจนนะครับ ผมก็ดูได้คนเดียวเหมือนกันนะตอนนี้ ห้ามคนอื่นดูนะครับดูได้คนเดียว นี่ โอ้โหโอเคใส่ได้ละใส่ยากมาก sena จัง ฟิตมากเลยของใหม่นี่ อย่าคิดลึกนะ <laughs> เดือยมันแน่นมากเลยครับผมใส่แล้วไม่กล้าถอด โอเค นี่คือ sena จัง เป็นที่เรียบร้อยนะครับหมุนตัวหนึ่งรอบ sena จังอืม sena จังจะออกแนวเซ็กซี่ครับ sexy girl นะครับไม่เหมือนกับ yozora จัง yozora จังจะแบบออกเป็นแนวมาดเท่หน่อย จะเป็นแนวเซ็กซี่นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ sena จัง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่ะโอเคครับผม yozora จังกับ sena จังมา ยืนคู่กันแล้วเป็นไง ดูดีนะงานดูดีมีสไตล์นะ ในเรื่องนี้จะมีแค่สองคนนี้แหละที่ชอบคนอื่นไม่ชอบเลยจริงๆชอบแค่สองคนนี้แหละมันกวนตีนดีนะครับชอบตัวละครทั้งคู่เลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมกับ sena จังและ yozora จังขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับ Pro Review เรื่องตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแพ็คคู่เลยไปหาอะไรกินกัน